วันนี้เราจะมาโชว์ cardio กันนะคะ พร้อม ลุย สองมือลูก สองมือแล้วก็ถ่างขาตัว หยุดวะ หยุดเหรอ
หยุดเลย
อ๋อ ยกคนนี้เลยใช่ไหมคะ อ๋อ โอเค เธอเป็นน้องเปงอะค่ะ อันนี้จากวงการน้องเปงเข้าประกวด
แยกขาด้วย ระวังหัวแม่เท้า
ตกใส่ตี๋นนะ เอ้ย ดูกตี๋นแตกปะนะ
พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวเจ็บเท้า
ค่อยๆ ยกค่ะลูก พร้อม
พอแล้ว พอแล้ว แม่กลัว
เดี๋ยวก่อน
อย่าปล่อยนะ ปล่อยนี่เท้าแตกนะลูก เท้าแตกเจ็บนะ อ๋อ เขาเล่นหมุนอย่างนั้นเหรอคะ อ๋อ อึ๊บ อึ๊บ
อยากกินเค้กวะครับ
มันเก๊กหล่อแต่
เก๊กหล่อ เก๊กหล่อ เก๊กหล่อ
เก๊กหล่อ
เก๊กหล่อ
เก๊กหล่อ อร่อยไหม อาลีดำน้ำเหรอคะ
ไอ้ดำน้ำ อาลีชอบจมูก อาลีชอบจมูก
เหรอ ไอ้ตายเลย ไอ้ตายเหรอ
เอ้า พี่อัวขึ้นอืดแล้ว อาลีดำน้ำเหรอคะ
อะไร อะไร นอนอยู่เนี่ย
ไปจังเลย
เอาติดฟังอ้ายวะติดฟังหัวอ้ายวะ
น้องจะตกลูก
ติดฟังหัว
อาลีจะตกนะหัวฟาดนะ
ตาเลย ตะก่อนตะก่อน
อะไรอะไร